สวัสดีครับ ผมนายณัฐรส สิริคันแสง เลขานุการศูนย์วิจัยชุมชนตำบลท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้นำพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านปรังกาสีอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี จะเป็นอย่างไรบ้างเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ
เดิมเป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยง ครับเดิมเป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงที่ ได้ตั้งรกรากอยู่ในบริเวณนี้มาเกือบ200 ปี นะครับ จำนวนประชากรในพื้นที่เรา มีจำนวนหลัง 491 หลังคาเรือนนะครับแล้วก็จำนวนประชากรก็ 1,200 กว่าคน นะครับ ส่วนการประกอบอาชีพก็คนในชุมชนก็มีการทำสวนยางพาราทำสวนผลไม้ทำไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลัง นะครับแล้วก็มีปลูกผัก ครับค้าขายบ้างนะครับ ในส่วนรายได้ของ แต่ละคนแต่ละต่อปีก็ประมาณ 68,000 บาทต่อคนต่อ ปีนะครับ อัตลักษณ์ของชุมชนชาวกะเหรี่ยง บ้านปรังกาสี ก็เป็น คนที่เรียบง่ายมีวัฒนธรรมเรียบง่ายนะครับมีความเอื้ออารีนะครับมีวัฒนธรรมทำการ แต่งกายนะครับการพูด การแสดงนะครับที่เป็น ของตัวเองนะครับ ในวิสัยทัศน์ของชุมชนก็มุ่งมั่นสามัคคีส่งเสริมประเพณี วิถีพอเพียงชุมชนเข้มแข็ง
หมู่บ้านปังกะสีของเรานะคะมีการปลูกผักทุกครัวเรือน เช่น พริกมะเขือแตงถั่วแต่ละครัวเรือนคือปลูกแตกต่างกันไปไม่เหมือนกัน นะคะ เรามีการเลี้ยงสัตว์เช่นหมูไก่ปลาเราทำน้ำยาล้างจานใช้เองนะคะลด รายจ่ายเดือนหนึ่งประมาณ50 บาทต่อครัวเรือน นะคะ ต่อวันนะคะเดือนหนึ่งก็ 1,500 บาทต่อครัวเรือน นะคะทั้งหมด 491 ครัวเรือน เดือนหนึ่งประหยัดไปได้ถึง 736,500 บาท นะคะ อันนี้เราเป็นการลดรายจ่าย นะคะแล้วก็ ขยะของเราเนี่ยเรามีการคัดแยกขยะ นะคะขยะทั่วไปเช่น ถุงพลาสติก ซองกาแฟ ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะตรงนี้เรานำมาทำ เป็นตะกร้าเป็นกระเป๋านะคะเอาไว้ใช้ แล้วก็ขายได้ด้วยนะคะ ขยะ ที่เรา นำกลับมาใช้ใหม่ได้เช่นขวดน้ำพลาสติกนะคะเราล้างทำความสะอาดแล้วก็เรานำมาอัดหน่อไม้นะคะเป็นการถนอมอาหารเอาไว้ทานระยะยาวนะคะเหลือจากทานเราก็ขายกัน นะคะต่อไป ขยะอันตราย ก็จะเป็นพวก กระป๋องยาฆ่าแมลง หลอดไฟถ่านไฟฉายพวกนี้นะคะเราใส่ถุงแล้วเราแยกไว้นะคะ จะมีรถจากเทศบาลมารับไปกำจัดให้เรานะคะอาทิตย์ละ1 ครั้ง
บ้านปรังกาสีของเราก็มีการส่งเสริม เพิ่มรายได้ชุมชนนะครับ ก็รวบรวม กลุ่มชุมชนที่ประกอบอาชีพต่างๆได้ ประมาณ 5 กลุ่มชุมชนนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็น กลุ่มสัมมาชีพทำเฟอร์นิเจอร์นะครับไม้สักนะครับแล้วก็ไม้ไผ่ซึ่งเป็นไม้ พื้นถิ่นนะครับซึ่งมีจำนวนมากนะครับแล้วก็จำหน่ายในชุมชนและจำหน่ายตามออเดอร์ที่เขาสั่งมานะครับ และกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่ม แพนะครับทอ แพไม้ไผ่นะครับตามลำน้ำแควน้อย ซึ่งเป็นลำน้ำที่สวยงามอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เที่ยวได้ทุกฤดูกาลนะครับล่องแพได้ทุกฤดูกาลนะครับ และกลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มทำขนมทองโยะนะครับซึ่งเป็นขนมพื้นถิ่นนะครับ ขนมพื้นถิ่นที่ทำจากข้าวเหนียวกับงานะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายในชุมชน แล้วก็ทำตามสั่ง ตามออเดอร์แล้วก็มีจำหน่ายทั้งออนไลน์และ Facebook นะครับ และกลุ่มที่4ก็จะเป็นกลุ่มน้ำพริกนะครับมีทำพริกแกง แกงเผ็ดแกงเขียวหวานนะครับแล้วก็ น้ำพริกแคบหมูนะครับ และกลุ่มที่5ก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้ได้รับการสนับสนุน หนุนบรรจุภัณฑ์จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นผู้สนับสนุน แล้วก็จัดจำหน่ายตามชุมชนแล้วก็ในเขื่อน ของต่างๆของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ก็นี้ก็เป็นรายได้การเพิ่มรายได้ของชุมชน ของหมู่บ้านปรังกาสีของเรานะครับ
กลุ่มทอแพจะรวมกลุ่มกันนะครับ เพื่อรับนักท่องเที่ยวนะครับ จะรับในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วเราก็จะมี รายได้เสริมจากการทำเกษตรนะครับ
หมู่บ้านปรังกาสีนะคะ มีกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ทั้งหมด 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มสัจจะออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะคะ กลุ่มสัจจะออมทรัพย์ ของกองทุนนะคะ มีสมาชิกทั้งหมด 137 คน มีเงินทั้งหมด 1,074,811 บาท กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มสัจจะออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะคะ มีสมาชิกทั้งหมด 29 คน มีเงินทั้งหมด 500,000 บาทเศษนะคะ ทั้งสองกลุ่มนี้ช่วยส่งเสริมให้ชาวบ้าน รู้จักการออมประหยัดนะคะ และ ให้ชาวบ้าน มีความแข็งแรง พึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
บ้านเราก็จะในแต่ละเดือนก็จะมีการประชุม หนึ่งเดือนก็ต่อครั้งนะครับบางครั้งก็ถ้ามีส่วนราชการที่มีเรื่องเร่งด่วนก็จะมีการนัดประชุมชาวบ้านนะครับในการประชุมแต่ละครั้งของหมู่บ้านนี้ก็จะมีการลงมตินะครับในเรื่องต่างๆที่มีการกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในชุมชนก็จะมีการประชุมทำประชาคมกันเพื่อหาข้อสรุปนะครับ ให้ได้ไปในแนวทางเดียวกันในการดำเนินกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของวัดก็มีศูนย์เรียนรู้ ชุมชนนะครับสืบทอด นะครับแนวพระราชดำริของพระเทพนะครับในการเป็นแหล่งอาหาร ของชุมชน
เราเองได้ตั้งขึ้นมามีคณะกรรมการ 15 ท่าน ที่จะดูแลป่าชุมชน แล้วก็ ที่เราเองจะ เพิ่มพื้นที่ ไหนว่างเราก็จะ ปลูกต้นไม้หรือว่าไม้ไผ่ที่ตายขุยเราก็จะเพิ่ม พื้นที่ไม่ให้ ว่างเปล่าเราก็จะ สร้างขึ้นมาให้มันเต็มพื้นที่แล้วก็เราก็จะเป็นแหล่งอาหาร ของหมู่บ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมี ของพืชสมุนไพรอาหาร ที่เป็นหน่อไม้หรือว่ากระชาย แดง ที่ เพื่อที่ว่าลูกหลานเราจะได้เข้าไปหาทำกินได้ ก็ การดูแลของหมู่บ้านเราก็จะดูแลกับคณะกรรมการ เพื่อ ในช่วงหน้าแล้ง เราก็จะทำแนวกันไฟทุกพื้นที่หรือว่าที่มีไฟป่าเกิดขึ้นชุด คณะกรรมการก็จะช่วยกันดูแลดับไฟป่า
ในชุมชนของเรายังมี สวัสดิการชุมชนให้กับชาวบ้าน โดยแจกข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับผู้ด้อยโอกาสอย่างเช่นผู้พิการผู้สูงอายุเด็ก และก็ มีการมอบทุนการศึกษาให้เด็กโดยเราไม่เลือกปฏิบัติทั้งคนไทยและคนต่างด้าว แล้วยังมีการซื้อของขวัญไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ป่วยและญาติของผู้ป่วย นอกจากนี้คนในชุมชนยังมีการน้อมนำเศรษฐกิจแบบพอเพียงคือการปลูกผักปลอดสารพิษไว้กินเองที่บ้าน นอกจากว่าเหลือแล้วเราก็จะนำมาแจกให้กับเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นผักและก็เมล็ดพันธุ์โดย พ่อหลวงของเราไม่เคยทิ้งลูกของพ่อหลวงเลย ถ้าทุกคนนำแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ก็จะทำให้ชุมชนของเรามีความเข้มแข็งเป็นสังคมที่มี ความสามัคคีร่มเย็นเป็นสุขได้ค่ะ
มีปลูกมีพริกไทยมีดีปี มี ใบกะเพราใบโหระพา มีมะกรูดมะนาว มีตะไคร้มีข่า มีปลา ปลาแรดปลาทับทิมปลานิลปลาจระเม็ดมีปลาดุก คือกินแบบเก็บไว้กินเหลือก็แบ่งปันกับคนข้างๆบ้านอะไรที่เหลือก็คือขายมั่งแบ่งปันกันมั่ง
อสมที่พี่ทำนะคะก็จะมี ไปคัดกรองตามเขตรับผิดชอบอะค่ะคืออสม1คนก็จะรับผิดชอบ15บ้านค่ะใน15บ้านนี้เราก็จะดูแลตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึง6 ปีแล้วก็ดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
ค่ะหมู่บ้านปรังกาสีนะคะ ได้มีการสนับสนุนจัดตั้ง กลุ่มโครงการนะคะ เป็น7กลุ่มนะคะเพื่อให้สมาชิกได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนะคะ7กลุ่มใหญ่ๆที่เราพูดถึงก็จะมี 1. สัจจะออมทรัพย์ 2. ออมทรัพย์เพื่อการผลิต 3. กลุ่มกองทุนหมู่บ้าน 4. กลุ่มกองทุนแม่แห่งแผ่นดิน 5. กลุ่มกขกจ 6. กลุ่มกองทุนปุ๋ยและ 7 กลุ่มอาชีพต่างๆนะคะ ซึ่งกลุ่มอาชีพต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวของสมาชิกนะคะและเป็นแหล่งเงินทุนให้กับสมาชิก รวมถึง เป็นการสนับสนุน สวัสดิการ ให้กับชุมชนด้วยค่ะ
พลังบวร ที่ ร่วม เข้ามาบูรณาการ ในชุมชนบ้านบางกะสี กิจกรรมที่ชุมชนมีความภาคภูมิใจ มีหลายกิจกรรม อาทิกิจกรรมที่เด่นๆในชุมชนก็คือ กิจกรรมที่น้อมนำ พระราชดำริ ของสมเด็จพระ กนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดา ได้ ดำเนินโครงการกิจกรรมที่ว่า สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ 90 วัน โดยการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งกิจกรรมนี้นั้น เป็นกิจกรรมที่ ประทับใจ ของความประทับใจก็คือหน่วยงานทุกหน่วยงาน ในหมู่บ้านบางกะสี พร้อมด้วยชาวบ้าน ทุก ครอบครัว ให้ความสำคัญและให้ความร่วมมือ
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปังกะสี เราได้ก่อตั้งมาเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2562 มีสมาชิกมีกรรมการคณะกรรมการ 31 คน กรรมการ1คนรับผิดชอบ4ครัวเรือน ตอนนี้มีสมาชิก124ครัวเรือนค่ะ ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานมาจาก องค์สมเด็จพระราชินีนาถ 8,000 บาท และปัจจุบันนี้มีเงินอยู่ 53,842 บาท ประกอบด้วยเงิน ขวัญถุงทุนปัญญาเงินทุนปัญญาเงินทุนศรัทธา เงินทุนปัญญา เราได้มา จากทำเสื้อขายให้สมาชิก แล้วก็ เอาเงินขวัญถุงของกองทุนแม่ ให้ประชาชนแลกเปลี่ยนเพื่อไปเป็นสิริมงคล แล้วก็เงินทุนศรัทธาเราได้มาในการทอดผ้าป่า แล้วก็สมทบ กองทุนทุกเดือนเมื่อเวลาเราประชุมประจำเดือน ของหมู่บ้านค่ะ
โรงเรียนมีการนำวิถีชีวิตชุมชนบ้านปรังกาสีเข้าไปไว้ในหลักสูตรห้องเรียนอริยะ ห้องเรียนอริยะของเรา มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ 3L คือการเรียนเพื่อรู้ การเรียนเพื่อการปฏิบัติ และการเรียนเพื่อการพัฒนาใน 3 เรื่อง คือเรื่องของ ขนมทองโยะ เรื่องของรำตง และก็เรื่องของมัคคุเทศก์น้อย
ครับสำหรับการดำเนินงานของศูนย์วิจัยชุมชนตำบลท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเราก็ได้ดำเนินงานด้วยกันคือ 1 การ น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับแล้วก็แนว พระราโชบายในเรื่องของการสืบสานนะครับนำมาใช้นะครับก็คือ 1 เราสืบสานประเพณีวัฒนธรรม 2 เราต่อยอดองค์ความรู้ แล้วก็ 3 เราต่อยอดสิ่งที่มีอยู่นะครับสิ่งที่เราทำก็คือ 1 เราได้รื้อฟื้นศิลปะการแสดงของชาติพันธุ์ กะเหรี่ยงบ้านบางกะสีนั่นก็คือรำตรงนะครับสิ่งที่ 2 ที่เราทำก็คือเรารื้อฟื้นองค์ความรู้เรื่องของขนมทองโยะโดยการไปศึกษาค้นคว้าที่มารวมถึงเรื่องเล่าที่กล่าวถึงขนมทองโยะนะครับแล้วก็ประเด็นที่ 3 ก็คือเราไปศึกษาที่มาเรื่องของแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์นั่นก็คือ ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านปรังกาสีนั่นสิ่งนี้แหละครับทั้งมวลทั้งหมดเหล่านี้เราก็ได้จัดรวบรวมองค์ความรู้เอาไว้ที่ศูนย์วิจัยชุมชนตำบลท่าขนุนซึ่งที่จะเห็นอยู่ที่ด้านหลังที่ท่านเห็นนี้นะครับด้านหลังนี้ก็จะในอนาคตก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนด้วยแล้วก็จะรวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ในบ้านปรังกาสีมาจัดแสดงไว้ที่นี่ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนแหล่งเรียนรู้โรงเรียนรวมถึงในอนาคตอาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้ระดับประเทศเลยก็ว่าได้ครับ
งานศรัทธาพาขึ้นเขา ของบ้านปรังกาสีเป็นงาน กิจกรรมหนึ่งนะครับในการจัดงานประจำปี ขององค์พระเจดีย์ชายหญิงของบ้านปรังกาสีเรา นะครับก็จะมีขึ้นในขึ้นวันขึ้น15ค่ำเดือน4ของทุกปี นะครับ15ค่ำเดือน4ของทุกปีก็จะเป็นการจัดกิจกรรมที่มีชาวบ้านเราในพื้นที่มีทั้งคนในพื้นที่นะครับแล้วก็มีทางโรงเรียน ทาง วัดทางชุมชนมาร่วมกัน
เวลาทำพิธีผูกข้อมือของชาวกะเหรี่ยงบ้านปางกะสีจะ ให้พรเป็นภาษากะเหรี่ยงว่าปลื้อละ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 เกไทยเกไทยโอเกโอข้อเดโมเดพาเดพือเดเวกู้กะดิ แปลเป็นไทยว่าขวัญเอ่ยขวัญมากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับลูกกับหลานกับครอบกับครัวทุกผู้ทุกคนเทินค่ะ
ของการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านปางกาสีด้วยพลังบวรทำให้ชุมชนเข้มแข็งประชาชนสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน
ครับสำหรับการประกวดกิจกรรมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขของบ้านปรังกาสีอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้นะครับก็เป็นผลของความสำเร็จนะครับของหมู่บ้านที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบรมชนากาธิเบศรบรมนาถบพิตรมาสู่การปฏิบัติในพื้นที่นะครับก็เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของหมู่บ้านปรังกาสีนี้ด้วยนะครับก็นอกจากนะครับการน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบรมชนากาธิเบศรมาแล้วเนี่ยนะครับโดยหมู่บ้านเนี่ยได้เริ่มนะครับจากเรื่องของการ ทำจากครัวเรือนนะครับไปสู่ชุมชนนะครับแล้วก็ขยายต่อเป็นต้นแบบให้กับหมู่บ้านอื่นๆไปด้วยนะครับก็ตรงกับหลักทรงงานของในหลวงรัชกาลที่9นะครับในเรื่องของการระเบิดจากข้างในนะครับแล้วก็ส่งต่อให้หมู่บ้านอื่นๆนะครับรวมไปถึงเนี่ยการที่จะน้อมนำนะครับพระปฐมบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่10นะครับพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในเรื่องของการสืบสานรักษาต่อยอดนะครับกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับหมู่บ้านต่อไปนะครับการประกวดครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะผลออกมาอย่างไรผมก็ยังเชื่อว่าพี่น้องชาวหมู่บ้านปรังกาสีพร้อมนะครับที่จะ ดำเนินชีวิตนะครับรวมถึงการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ต่อไปนะครับแล้วก็เพื่อความสุขของครัวเรือนเพื่อความสุขของหมู่บ้านต่อไปครับ